เช็คที่นี่ อสม. อสส. ตรวจสอบรายชื่อได้ 3,500 บาทนะคะ สวัสดีเจ้า แม่ไก่มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะ เช็คที่นี่ตรวจสอบสิทธิ์เงิน อสม. 3,500 บาทนะคะ อัปเดตขั้นตอนตรวจสอบสิทธิ์ อสม. อสส. รับเงินพิเศษ 3,500 บาทได้ที่นี่นะคะ หลังจากเมื่อวานนะคะ วันที่ 21 กันยายน 63 นะคะ เงินพิเศษ 3,500 บาทสำหรับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรือเพิ่นเรียกว่า อสม. นะคะ และอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานคร เพิ่นใช้ตัวย่อว่า อสส. นะคะ หน้าด่านสู้โควิด-19 ของไทยที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ 1.5 ล้านคน โอนเข้าบัญชีกันไปแล้ว ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบกรอบวงเงินประมาณในการจ่ายค่าตอบแทนให้กับ อสม. และ อสส. ทั่วประเทศคนละ 500 บาทต่อเดือน จำนวน 3,622 ล้านบาท จากวงเงินกู้ 45,000 ล้านบาท ของกระทรวงสาธารณสุข 2563 โดยจ่ายย้อนหลังตั้งแต่เดือนมีนาถึงเดือนกันยาเป็นเวลา 7 เดือนนะคะ ด้วยภาระหน้าที่ที่หนักหน่วงที่ต้องรับผิดชอบของ อสม. และ อสส. ทั่วประเทศ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าว อสม. ได้เปิดช่องทางให้สามารถตรวจสอบรายชื่อ รับสิทธิ์ต่างๆ รับสิทธิ์ได้ง่ายๆ นะคะ ขออภัยนะคะ เดี๋ยวแม่ไก่จะเอาลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ โดยขั้นตอนมีดังนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 ขั้นตอนนะคะ คลิกเข้าไปที่ลิงก์แล้วนะคะ 1 เข้าสู่เว็บไซต์ 2 กดเลือกจังหวัด 3 กดเลือกอำเภอนะคะ มี 3 อย่างนะคะ กดเข้าไป 4 ขั้นตอนที่ 4 นะคะ กดเลือกตำบล ขั้นตอนที่ 5 กดปุ่มออกรายงาน ขั้นตอนที่ 6 มุมขวาจะมีเมนูสถานบริการ ให้กดตรวจสอบรายชื่อตัวเองได้เลยนะคะ มี 6 ขั้นตอนนะคะ มี 6 ขั้นตอนเดี๋ยวแม่ไก่ย้ำนะคะแม่ไก่จะเอาลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะคะมี 6 ขั้นตอน 1. กดเข้าไปที่เว็บไซต์ 2. กดเลือกจังหวัด 3. กดเลือกอำเภอ 4. กดเลือกตำบล 5. กดปุ่มออกรายงาน 6. มุมขวาก็จะมีเมนูสถานะบริการ สถานบริการนะคะให้กดตรวจสอบรายชื่อตัวเองได้เลยนะคะแม่ไก่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งพี่น้องอสม.และอสส.นะคะก็สามารถตรวจสอบได้เลยนะคะสำหรับข่าวนี้นะคะแม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไก่เนาะจ้าเนาะมี 6 ขั้นตอนนะคะเข้าไปที่ลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนะคะกดเข้าไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ